สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบเจอกับเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะเอา addon สนุกๆมาแนะนำทุกคนค่ะ มีทั้งหมดสาม addon ก็อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น addon น่ารักน่ารักสำหรับเอาไปเล่นเอาชีวิตรอดก็ได้ หรือว่าเอาไปใส่เพื่อเพิ่มความน่ารักให้กับตัวเกมก็ได้ค่ะ วันนี้เราก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ addon ตัวแรกเลยค่ะ addon ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็น Texture Pack ค่ะ เพื่อเพิ่มความน่ารักให้กับดอกไม้ของเราในเกมนะคะ ตอนแรกเกมของเราก็จะมีดอกไม้ที่มันแบบ มันน่าเบื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม สำหรับคนที่แบบไม่ชอบแบบเดิมแล้วอยากได้อะไรแบบแบบใหม่ๆ ก็ให้ลง addon ตัวนี้ไปนะคะ ก็เพื่อนๆก็จะได้ดอกไม้แบบนี้เลย มันดีมากๆ พวกดอกไม้ที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นพวกดอกป๊อปปี้ ดอกอะไรงี้นะทุกคน จำชื่อดอกไม่ได้นะ มันเยอะมาก แล้วมันเปลี่ยนไปคือหน้าตาแบบ เป็นแบบยังไงอ่ะ แบบฟูฟูมีหลายๆดอกติดกันแบบนี้คือแบบ texture มันดีมากเลยนะ สำหรับคนที่เบื่ออะไรที่มันเดิมๆแล้วเราก็มาเปลี่ยนอะไรใหม่ๆกันดีกว่า เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู addon ตัวนี้แบบยาวๆนะคะ ดูความสวยงามของการเปลี่ยนแปลงเมื่อเราใส่ addon ตัวนี้ไปว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะไปดูกันต่อใน addon ตัว ตัวต่อไปตัวที่สองกันด้วยเลยนะคะ addon ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Texture Pack อีกเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็น เกี่ยวกับพวกสัตว์ต่างๆนะ ก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้เลย จากหน้าเดิมๆที่เราอาจจะเบื่อแล้ว เบื่อน้องแล้ว เราอยากได้น้องแบบใหม่ๆนะ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคนนี่ น้องไม่ได้มีแค่นี้นะ จะ แต่จะมีเยอะมากกว่านี้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่ามีตัวอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง คือจะแทบจะเป็นสัตว์ทุกชนิดเลยที่เป็นมิตรกับเรานะ ก็จะเปลี่ยนไปเลย พวก แกะวัว เอ้ย วัวที่ไหน เอ้ย ถูกแล้ว วัว แกะ วัว ไก่ แล้วก็หมู นี่น้องวัวก็จะประมาณนี้ มีหลากสีมาก แล้วก็น้องหมูก็จะประมาณนี้ทุกคนจะมี texture ของความแบบเปื้อนโคลนด้วยนะนี่ แบบนี้แล้วก็หมูที่ไม่เปื้อนโคลนก็มีน่ารักไปอีก น่ารักกันคนละแบบเลย แล้วก็จะมีสีอื่นด้วยนะ ไม่ใช่จะมีแค่สีนี้นะ คือจะมีเยอะมาก แล้วก็นี่จะเป็นน้องแกะ น้องแกะก็จะเปลี่ยน texture ไป <laughs> ก็ น้องก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีสีดำใช่ไหม แกะขนสีดำก็แบบนี้ นี่หน้าตาน้องเปลี่ยนไปเยอะมากเลย ก็จะมีเขา แล้วทุกคนเห็นตรงนี้มันคือไก่นั่นเอง ไก่ก็คือเปลี่ยนไปเยอะสุดๆ คือเปลี่ยนไปทุกตัว เปลี่ยนไปเยอะทุกตัวเลยแหละ นี่นะ เดี๋ยวเราจะเสกไก่ออกมาให้ทุกคนดูเพิ่มเติมอีกนะ เยอะมาก น้องมีความแบบ เออ มีความแบบดูดีขึ้น ไม่น่าเบื่อขึ้นนะ อันนี้ก็จะให้ทุกคนดูนะคะ texture ของน้องว่าเป็นยังไงบ้าง อ่า น้องหนีไปละ โอเคค่ะทุกคน แล้วเราไปดูกันตัวต่อไปเลยดีกว่า add-on ตัวต่อไปเลยดีกว่าทุกคน ต่อไปนะคะจะเป็น Texture Pack ที่น่ารักมากๆ คือ The Garfield นะคะ The Garfield เหรอ Garfield จอมป่วน <laughs> นี่น้องคือน้อง Garfield นะคะ คือน่ารักมากทุกคน แนะนำเลยนะคะ ไปโหลดกันมาเล่นเลย พอน้องเป็น เอ่อ สัตว์เลี้ยงของเราน้องจะเป็นสีแดงแบบนี้ แต่ว่ามันเป็นแบบการ์ตูนอ่ะทุกคน ทุกคนแบบ ถ้าใครชอบน้องกาฟิลเป็นการส่วนตัวจะชอบ add-on ตัวนี้มาก แล้วยังไม่หมดนะคะ ก็จะมีน้องหมาด้วย น้องหมาชื่ออะไรนะ ชื่อน้องโอดี้หรือเปล่า ถ้าเป็นในการ์ตูนนะ ถ้าจำไม่ผิด คือแบบมันน่ารักมาก มันเหมือนการ์ตูนเลยอะ แต่น้องก็ <laughs> ดูดิ ความมุ้งมิ้ง นี่นะ เราก็จะเสกให้ทุกคนดูเลยประมาณนี้ น่ารักมากๆ เราก็สามารถเลี้ยงได้เหมือนกันนะคะ เอากระดูกให้น้องกินน้องก็จะเป็นสัตว์ของเราเหมือนเช่นกันนะคะ นี่ น่ารักไม่ไหว เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนมาดูเรื่อยๆนะคะ ไปดูน้องแมวอีก ไปดูน้องแมวกันชัดๆอีกเช่นเคยดีกว่า นี่ออกมาแล้ว น่ารักมาก ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากอีกแล้วนะคะ กับ Texture Pack อันนี้ แนะนำทุกคนเลยนะคะ นี่ออกมาเป็นลูก ลูกน้องกาฟิลเหรอ ตัวเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ตัวใหญ่ นี่ น่ารักสุดๆ